วานนี้นอกจากจะต้องเตรียมไอ้ตัวทุบรถเอาไว้ในรถแล้วเนี่ยคุณผู้ชมฮะทางด้านของกูรูผู้รู้เนี่ยเขาก็แนะนำว่าอย่างน้อยๆถ้ารถท่านเขาเรียกอะไรนะพนักพิงเนี่ยไอ้ตรง
ตรงที่พิงตรงหัว
ที่พิงตรงหัวเนี่ยมันสามารถถอดได้ถ้าตั้งสติก็คือต้องให้รถจมน้ำให้มิดก่อนนะฮะเพราะไม่งั้นมันจะเกิดแรงดันแล้วพอมิดเสร็จเนี่ยให้ถอดไอ้ตรงพนักพิงหัวเนี่ยดึงออกมาเนี่ยมันจะมีเหมือนกับเกลียวเหล็กอยู่ข้างล่างแล้วให้กระแทกจากข้างในเพราะเมื่อกี้คุณผู้ชมได้ยินใช่ไหมว่ากู้ภัยเนี่ยดำน้ำลงไปทุบแรงกดมันไม่มีฮะต้องจากข้างในรถกระทุ้งออกมาแล้วพอกระทุ้งออกมาเนี่ยขอให้ตั้งสติคือปลด safety belt แล้วก็มุดออกเนี่ยนะฮะอันนี้ถึงจะเอาตัวรอดได้แต่สำคัญที่สุดคือสติ
ส่วนถ้าเราอยากเขียน พิมพ์ใส่หน้าจอพิมพ์ยังไงวะ
เรื่องของคุณป้า
ตัดต่อ
Talk of the Town เลยป้าร้านอาหาร
พิมพ์ตัวหนังสือใส่หน้าจอเห็นว่า YouTube เขาที่เขาพิมพ์ใส่อ่ะ
เหตุการณ์ที่อยุธยาคืออย่างนี้ต้องบอกก่อนว่าตำรวจเองอันนี้ไม่ไปว่าเขานะฮะเขาก็ใช้หลักจิตวิทยาแล้วเขาก็เข้าใจว่าหัวอกคนค้าขาย
ก็คือเป็นคำอธิบาย
วันนี้คุณผู้ชมฮะ
วันนี้ทำอะไร
เอาจริงเขาต้องปิดร้าน3 ทุ่มใช่ไหม
แบบเราพูดว่าอะไรอ่ะ
เขาตั้งชื่อมันน่ะเห็นป่ะ
ที่มันจะต้องมีการล็อกดาวน์ด้วยต่างๆเนี่ยคุณผู้ชมฮะ
อัพโหลดดีแล้วก็
ปรากฏว่าคุณป้าแกยังขายอยู่ตำรวจเลยเข้าไปเตือน
มีพิมพ์
มันจะมีตัวหนังสือขึ้นหน้าจอเห็นป่ะ
ที่วันนี้กลายมาเป็นประเด็นแล้วหลายคนบอกป้าพูดแทนใจใครหลายๆคนเยอะเลยคำพูดป้ามีอะไรบ้างเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมฮะป้าเนี่ยบอกเลยเนี่ยนะครับบอกว่าเจลแอลกอฮอล์คือตอนนี้ป้าเหมือนถามตำรวจว่าคุณตำรวจจะให้ปิดแล้วคุณตำรวจจะช่วยอะไรฉันบ้างประชาชนหิวต้องทำยังไง มันมีคำพูดของป้าป้าบอกเลยเนี่ยนะฮะว่า
เอาไว้
ที่สำคัญก็คือ เจลแอลกอฮอล์สักขวดยังไม่เคยได้รับจากราชการมีแต่บังคับมีแต่ประกาศไม่ได้รับการช่วยเหลืออะไรเลยสำหรับราชการ
พระอินทร์เว้ยการบ้านมึงเนี่ย
และนอกจากนี้ป้ายังบอกว่า
บ้านหนูอะไร
ทางการผมให้ดูคำนี้เลยฮะ
เอาพระอินทร์บ้านมึงอยู่พระอินทร์ปะล่ะ
ทางราชการมีอะไรรองรับบ้าง
บ้านมึงอยู่พระอินทร์ปะล่ะ
มีอะไรที่รองรับประชาชนบ้าง
หมอบ้านฉันอยู่บางปะอิน
มีแต่คำพูดว่าขอและขอ
ใช่
แล้วประชาชนขออะไรได้บ้าง
ไอ้นี่
ทางบางอิน
นี่คือคำพูดของป้าอันที่หนึ่ง
อยู่พระอินทร์
นินไปกดอะไรออกข้อมูลอะไรไม่มีข้อมูลเลย
นี่ฮะ ขณะเดียวกันคำพูดของป้าที่มันไปแทงใจใครหลายๆคนถัดมาครับขอเปิดเต็มจอหน่อยสิ
เอามาให้หนูสิพ่อ
คุณนพจรสป้าพูดว่ายังไง
ครับ
ของหนูโหลดไม่ได้
คุณป้าบอกว่าพวกคุณเนี่ยมีเงินเดือนพวกคุณมีข้าวกินแต่ประชาชนทำ
การ์ดเบาๆ
เครื่องนี้มัน
ยังไง คุณแก้ปัญหาให้เราสิแก้ไขยังไง
หน้าจอพุบพับพุบพับอ่ะ
เขาหิวข้าว เขาทำยังไง ถัดมาฮะคุณผู้ชมครับ
เอาเครื่องนั้นมา
อ้าว
คุณอยู่กับประชาชน 5 นาที 10 นาที
ของมานี่ค่ะ
ชั่วโมงหนึ่ง ดูร้านมันแออัดไหม
เนี่ยหน้าจอมันใส่อย่างนี้แล้วมึงจะเล่นได้นะ
มันเสี่ยงต่อการติดเชื้อหรือเปล่า
แกบอกป้าร้านป้าเนี่ยเป็นที่เปิดโล่งถูกไหมฮะและถัดมา
ใช่ ถัดมาก็คือที่คุณพุทธบอกไปนะครับว่าแอลกอฮอล์สักขวดข้าราชการก็ไม่เคยมีให้ มีแต่การบังคับ มีแต่การประกาศ มีแต่มาตรการอะไรบ้างเนี่ยที่ช่วยเหลือประชาชนมีบ้างไหม
เป็นอะไรของมึงไอ้การ์ด
มันมีแต่การบังคับอย่างเดียวเลย
นะสิ่งหนึ่งที่ป้าพูดและป้าน้ำเสียงสั่นป้าบอกว่าเขายอมกันทั้งตลาดเขาถึงยอมไง
ปล่อยน้องอย่าไปยุ่งกับมัน
อย่างฉันไงที่มันไม่ยอมไม่ยอมในอำนาจรัฐไม่ยอมในความไม่ถูกต้องคุณรู้ไหมนี่คือการต่อสู้ของประชาชนที่มันต่อสู้ได้แค่นี้ถ้ามีปืนน่ะยิงตายไปแล้วจะบอกให้ถ้ามีปืนอย่างถูกต้องอย่างพวกคุณไม่ต้องมายืนด่าพวกฉันหรอกคุณผู้ชมฟังเสียงในคลิปนะว่าเกิดอะไรขึ้นฮะ
อุ้ยอุ้ยตาย
แต่เขาเลิกงานโรงงานวางแผนให้
ตัวลืมตัวเดิน
โรงงานกว่าจะขับรถมาถึงวางแผนได้ไหม
ตายแล้ว
มีอะไรที่รองรับบ้าง
อุ้ย
มีอะไรบ้างที่รองรับประชาชน ทางราชการมีแต่คำพูดว่าขอ และขอ
เอออะไร
แล้วประชาชนขออะไรบ้างขออะไร
อะไรนะ
ประชาชนขออะไรได้บ้างหยุดฟังที่พูด
ไปเดินหาแม่เดินไป
เราก็ต้อง
หาแม่หาแม่ไป ไป
พวกเรามีเงินเดือนพวกเรามีข้าวกิน แต่ประชาชนเนี่ย น้องหิวข้าวเนี่ย ทำยังไงคุณเป็นเนี่ยยศขนาดนี้คุณแก้ไขปัญหาให้เขาดิ เซเว่นก็ปิดคนหิวข้าวเนี่ย คุณแก้ไขปัญหายังไงคุณไล่เขากลับบ้าน เขาหิวข้าวเขาทำยังไง
ลี
นะคะทุกคน ถ้าทุกคนหิวข้าวทำยังไง
ลี
เราอยู่กับประชาชนน่ะ5 นาที 10 นาทีชั่วโมงหนึ่งแล้วมันเป็นยังไงคะดูร้าน แออัดไหม เสี่ยงต่อการติดเชื้อไหม
ไม่ตายนะ
แอลกอฮอล์ขวดข้าราชการไม่เคยมีมาให้ มีแต่การบังคับ มีแต่การประกาศ
อย่า
การอะไรบ้างที่ช่วยเหลือประชาชน
การ
แอลกอฮอล์มีมาไหมการของเทศบาลมีมาไหม ไม่มี
ตาย
ไม่มีอะไรเลยสำหรับราชการมีแต่การบังคับผู้ว่าอยุธยานะคะถ้าคุณคิดจะสั่งการ